เดี๋ยวจะถ่ายต่อเนื่องสิบสองนะสิบสองเป็นแอมโบกมือ แล้วก็แก้มโบกรับแก้มโบกรับ แล้วก็เดินมาหากัน อันนี้คุณจะถ่ายต่อเนื่องนะแล้วก็พูดคุยกันว่าไปนู่นไปนี่ไหมแล้วก็ชี้
สี่สิบนะ
แต่ประมาณแบบรอตั้งนานแล้วแบบออกกำลังกายเร็วอะไร
เปิดทำไม
คือออกกำลังกาย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะเริ่มตั้งแต่โบกมือทักกันแล้วก็แอมเดินไอ้แก้มเดินเข้ามาแก้มเดินเข้ามาแล้วก็พูดคุยกัน
พี่แอมอย่าลืมรายละเอียดด้วยชี้โทรศัพท์ว่า location อยู่ตรงนี้
โบกมือทักพี่แอมแล้วก็
โบกมือก่อนแล้วค่อยเดินมา
เออ เดินกึ่งวิ่ง
วิ่งจ่อๆเออแบบเมื่อกี้แหละ
ห้าสี่สาม สอง
เฮ้ย
สิบสองทับหนึ่ง
เฮ้ยพี่เอ็มวิ่งมา
มา
โอเคตามไม่ทันหรอก
ช้าช้าช้าคนนี้พูดด้วยได้ไหมแบบ
ก็ก็มันต้องไป slow ต่อไงหนูก็เลยวิ่งไปเลยอ่ะยังไงอ่ะ
ระวังรถนะ
จำอ่ะอะไร
เฮ้ยแล้วก็
ฉันยังไม่ได้ฉันยังถึง
นี่ครับผม ตอนนี้จังหวัดชลบุรีอ่าเขาออกกฎห้ามชุมนุมกันเกินห้าคนแต่เราตอนนี้เกินแล้วนะครับแต่เราไม่ได้อยู่ชลบุรีนะครับชลบุรีคือฝั่งนี้ครับ <laughs> ชลบุรีคือฝั่งนี้ตอนนี้เราอยู่ฝั่งระยองนะไม่ผิดกฎนะครับเพราะว่าระยองห้ามชุมนุมเกินห้าสิบคน อ่าวันนี้เราถ่ายได้สบายๆนะครับ เพลงออกเลยเดี๋ยวครูจะแพนไปทางนู้นออกออกเลยออกจากถนนเลยครูจะแพนไป
แก้มระวังด้วยนะเวลาวิ่งอ่ะ
สิบสองทับสองห้าสี่สามสอง ไม่คืออะไรนี่ไม่ต้องตีเสลดนะเอาใหม่เอาแบบ วิ่งจำอ่ะวิ่งจำเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพอโบกมือแล้วก็โบกมือโบกมือแล้วก็เอาลงไว้ก่อนนะ พอห้าสี่สามสองโบกมือนะ ห้า
ไม่ต้องรีบแก้ม
เอาเสลดมาบังให้หน่อย
สิบสองครับสอง
สิบสองทับสองจะให้มันโฟกัสเข้าไปห้าสี่สามสองไป แสงไม่ได้อ่ะโบกมือ พอ วิ่งนะทีนี้นะ
วิ่งแบบหย่อๆหรือวิ่ง
วิ่งยังไงก็ได้วิ่งธรรมชาติแก้มอ่ะวิ่งแบบให้น่ารักน่ารักอ่ะ ห้าสี่สามวิ่ง โอเควิ่งใหม่ครับ กล้องมา
ครูแกล้งหนู
อะไร มันยังไม่ได้เนี่ย แกล้งมันแกล้งมันแกล้งมัน
รู้ว่าหนูทำนี้ตั้งแต่เทคแรกแล้ว
เอาครับวิ่งใหม่ครับ ห้าสี่สามสองวิ่งครับ ไปที่ไปที่ แกล้งมันแกล้งมัน ไปทีครับ ระวังรถแก้ม
ระวังผมด้วยผมไม่สวยระวังขี้เหร่โว้ย
รู้แล้วมันก็
เอ้ยใครตอนนี้ใครว่างหาถังขยะไว้หน่อยนะเผื่อ
มันก็เฮีย
อ๋อเจอแล้วไม่ต้องหาแล้ว ห้าสี่สามสองตบมือ เฮ้ยดูหลังให้กูด้วยนะกูจะวิ่งห้าสี่สามวิ่งมา
ต้องวิ่งต่อ
แก้มบุ๋ม เอฟ ซี มานะหลังเสื้อมันว่า คัด ถ่ายนางเอกวิ่งก่อน
ดูดูนางมอง
ถ่ายนางเอกวิ่งก่อน
วิ่งกับเพื่อน
อันนี้เป็นกล้องมา
วิ่งมากับเพื่อน
อันอันนี้วิ่งกับใคร
เอาแบบหัวเซอร์เลยอ่ะ
อันนี้มันเป็นอะไร
ไหนฉากไหนสิบสี่
สิบสี่ค่ะ
จังหวะเดินไปกับแก้มอ๋อจังหวะเดิน
เท่าไหร่อะสองร้อยห้าหกใช้ให้คุ้ม
เดินงั้นเดิน
อืม
เดี๋ยวรอน้ำไป
เดินนี่
กูสั่งยากกูสั่งยากด้วยอะ
แก้มกับแอนต้องเดินคู่กันมา
ไปไปไปรัด
แล้วก็เอาน้ำเปล่าวะหรือว่า
เออตีตีไปเตรียมแล้วรัดคิวให้ก่อนเพราะเดี๋ยวต้องถ่าย
ผมหนูแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ ปล่อยได้ไหมไม่ไหวเลยอ่ะ
อีก
ร้อนอะ
อ่ะ
สวยหน่อย
เดินคุยกันพูดคุยกันอ่าเอ้ย เฮ้ยจะให้ดูหลังให้ก็ไม่ได้
พัดมากลางเราไหมพี่มา เอ้า กลางเราไหมพี่ ร้อนร้อน
แก้มแก้มประมาณแบบว่าเดินเดินเดินปุ๊บเฮ้ยเนี่ยเมื่อวานอ่ะหนูไปเจออันนี้มาเหมือนพี่เหมาะกับพี่เลยแล้วก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ปัดปัดให้ดูแล้วก็หยุดสักแป๊บนึงแล้วก็ค่อยเดินต่อก็ได้ แบบว่าก็เดินไปด้วยพูดไปด้วยก็ได้ก็แบบเฮ้ยเนี่ยอันนี้น่ารักมากเลยเออเหมาะกับพี่นะพี่น่าจะซื้อระวังรถนะครับ นั่นแหละก็ประมาณนั้น แต่ไม่ต้องรีบก็ช้าๆก็บอกว่าพูดไปเลยสรรหาพูดอ่ะ
ต้องหาต้องหาจังหวะช่วงลดลง
เออแบบพี่เอ็มลิฟต์ตัวนี้สวยมากทำท่าจริตจะก้านไปเลยประมาณนั้น
ก็คือแก้มเป็นกระเทย
เออ แล้วก็แบบเป็นเลี่ยมเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
พี่เอ็ม
ถ่ายอยู่ปะวะ
เออโอ้
อยากได้อ่ะอยากได้ไหมเอาไหม
ไม่
อุ้ยสองร้อยเลยนะเพลงอ่ะไม่มีตังค์ช่วงนี้แบบ
เออ
เอียขำดิ
อย่าปลอมดิอย่าปลอมดิเราอะ
แม่งไม่โอเคว่ะแม่งแบบ
เอาไปทำหน้าบึ้ง
เดินผ่านกล้องไปเลยนะ อยู่ข้างใน
แสดงว่ารถชนก็ปาไปเลยเพื่อนนางเอก
อ่าเพื่อนเอกจะได้ตายก่อน เดี๋ยวรอรถอีกเจ็ดสิบคัน ห้า สี่สามสองห้า
พี่เอ็มใช่หนูไปดูลิปมาใหม่อ่ะแบบโคตรโคตรสวยอะแบบสวยมากอ่ะ
เออเออไป พูดไปพูดไป
โอเคเทคสอง
อุ้ยนี่ไงพี่เอ็มอันเนี้ยเนี่ยยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เราเดินไปสองก้าวก่อนแล้วค่อยพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่ง action ก่อนค่อยเดินนะ
ก้าวทันสัตว์นะ
ห้าสี่สาม action
เนี่ยหนูว่าไปดูลิฟต์
เกลียดลมว่ะเพราะเอาเพราะก่อนลมมาลมมา ห้าสี่สามสองมา
มากเลยนะ มันสองร้อยบาทอะแต่แบบไม่มีตังค์ซื้อเขาให้ค่าจ้าง
คัด
โอเค
นวดสองร้อยสุขกายสบายวิถี ไปเค้กหนึ่ง
take นะ
มันออกออกจากริมฝีปากอ่ะ
พีเมื่อกี้ได้กี่เทคนะสามสาม
แล้วแบบเอองั้นอ่ะ
เออ
อ่าพอพอเห็นด้วยฝั่ง
สี่ครับสิบสี่ได้สาม
ขณะที่หกไปครับหันไป
หันหน้าตาม
หันไปอ่าหันหันมาทางนี้นะเพราะว่านางเอกเดินมาทางนี้
หันมาทางนี้
ใช่ อ่าทำท่ากินน้ำแบบฮาๆก่อน
ค่อยๆพ่นนะพี่แบบอ้าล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 าแล้วหันมาเจอ
เฮ้ยลืม slate ไว้ ใครตี slate ให้หน่อย
ว่าน้ำกูจะหมดแก้วแล้ว
ไม่ไม่ ฉากฉากเดียวกับที่แม่มกับแอมเดินมาเมื่อกี้
ไม่เอาคอนซีลเลอร์
มันจะเป็นเทค
ไม่ไม่ได้เอามาเลยหนูเดินไปเอาให้
สิบสี่ทับอะไร เมื่อกี้ทับสามไปแล้ว ถ้าทับสี่
หนูไปก่อน ไม่ขูดก็จะแบบเห็นแบบยังไม่เข้าเลย
นี่จากสิบสี่ยังไม่หมดนะ
แล้วก็ขูดให้มันแบบ ตะวันตะวันว่างตะวันมาถือทานสเลดให้หน่อย
ฉันยังไม่ตาย
น้ำอะไรเนี่ย กินน้ำอะไร โคตรหยิ่งอ่ะ
อ๋อน้ำ
ปล่อยให้เหงาอ่ะ
อ๋อเบื้องหลังโทษโทษน้ำชาเย็นครับน้ำมะนาวครับ
เอาขอไฟหน่อย
สิบสี่ทับสี่ครับผมฉากที่ กินน้ำอ่ะพี่ทำท่ากินน้ำธรรมดาก่อนอ่ะ slate ออกครับ ไม่ไปใกล้ใกล้ใกล้ๆเลย ลบไม่ต้องลบไม่ต้องไปไป
เขียนไม่นี่เล็ก
จิ้มจิ้มมือให้หน่อย
ได้เท่าไหร่
อุ้ย
โคตรเยอะอะเยอะไป
โอ้เหลือเยอะเหลือเยอะ
ไม่ เรา
เหลือเต็มอ่ะ
โคตรผอมอ่ะกระจกก็มี
เออ
ไม่งั้นทีพีก็นั่งทำท่าพูดกับไอ้ช้างไปก่อนแล้วก็ดูดน้ำ
เออใช่ใช่
ได้โอเค พุ่มกับสั่งเลยครับผมทำได้
ก็ไม่ก็สมมติว่าก็นั่งก็นั่งเล่นดูดน้ำคุยคุยไปกับไอ้ช้างว่าเออมึงแบบวันนี้เมื่อวันบอลแทงได้เท่าไหร่วะเออเออ
โอเค โอ้ยแทงบอลเลยเอาดี
ประมาณนั้นแหละ
ขนาดนั้นเลยไง
แล้วก็ก็แล้วก็ดูดน้ำดูดน้ำดูดไปดูดมาหันมาเจอปุ๊บ
แบตจะหมดแล้ว
แล้วก็
จริง
ไหลค่อยๆค่อยๆ
เดี๋ยวกูบอก action ก่อนใครเล่นนะ ฉากเน้นได้ครับ
ไม่ทายนะ
นี่คือปัญหาของโทรศัพท์
แสงน้อย
สิบสี่ทับห้าอ่า slate ออกครับ พร้อมนะเตรียมตัว ห้า สี่สามสอง action
อ่าพูดไปเรื่อยๆเออไป
ไอ้เยอะวันนั้นมึงไปเล่นมามึงอันนี้ไป ไอ้ที่มึงไปเนี้ยแบบเนี้ยกูอ่ะต่อยกูอย่างเงี้ยอีก
เออเออ
ไม่จำไม่ได้เนาะไอ้ควายเอ
เออ้
ยมึงก็ต่อยกูอยู่เนี่ยกูเจ็บแบบนอนโซมใหม่ ต่อยแม่งเลย
เออเออพูดไปอีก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 
อะไร
cut ไป
น้ำดีโอ้โหอากาศโคตรร้อน มึงก็ต่อยกูนะมึงจำไม่ได้ไหมเนี่ยกูโคตรเจ็บไปไฟโอ้ยโง่โง่โง่
เออ
ก็วันนั้นก็ต่อยกูตบกูแรงเกินกูเอากูไอ้เหี้ยสัตว์น้องไงสัตว์เหี้ย
เออเออเออ เออไปเก็บไปเก็บ
โอเคครับ กับเพื่อนเดินไป
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสะเก็ตสะเก็ต
อะไรวะ
เฮ้ยสะกิดเพื่อนดิพี่ต้องสะกิดเพื่อนเดียว อย่าเพิ่ง
โอ๊ย ดูน้ำไปเลยดูน้ำไปเลย
ห้าสี่สาม มืดเฉยเลย
อึ้งอึ้งตะลึงอึ้ง ไปทีเอาออกมาทีละนิดก็พอ เอา ทำหน้าสวยเลยดิคนนี้สวยนะเว้ย
ทักถึงว่า
คัด
ไม่มันต้องห้ามให้เสื้อเปียกมันดูเวลากล้องมันถ่ายมันจะดูเหมือนแบบเฮ้ยละเยอะอะ
แล้วให้กูด้วยนะ
นี่ช้างแม่งกินไก่อิ่มเลยอ่ะ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
อันนี้ฉากน้ำลายไหลแล้วใช่ไหมครับ
ไม่พี่ไม่เชื่อค่ะ
เริ่มใหม่เลยอ่ะ
อ่ะเมื่อกี้แบบเมื่อกี้แล้วก็สำลักนะ
ได้แล้วซีนเมื่อกี้ได้แล้ว
เดี๋ยวรอให้ครูบอกสำลักค่อยสำลักแต่ว่า
ไอ้ผมหันหน้าไปทางนี้แล้วก็ตกใจเลย
พี่อะพี่อะสะกิดก็คือนั่งคุยกันปกติแต่ว่าสองคนที่เดินหันสะกิดแล้วก็ชี้ให้กันมอง
ก็คือพี่เห็นก่อนแล้วพี่ก็ค่อยไปสะกิดให้ฉัน
เออมองแบบตะลึงอ่ะโอ้ นั่นคนหรืออะไรเงี้ยว่าไป
เดินผ่านไปแล้วพี่
อ่ะดูดน้ำคุยกัน อ่าสี่สามสอง นางเอกมา
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเยิ้มเยิ้มเยิ้มหวานหวานโอ้สวยมาก
ตัดอย่าอย่าของกูอีกแค่อย่าของกูอีกเลย
โอเคคัด